เป็นหมื่น สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ ช่องพ่อบ้านซิ่งกันอีกแล้วนะครับ วันนี้พาเข้าป่านะครับมาขุดดินนะครับ งด ซิ่งมอไซค์บนทางเรียบนะครับ วันนี้เรามาขุดดินกันดีกว่านะครับหาเงินบ้างนะครับ วันนี้เรามาชมกับ เจ้า Kobelco ครับ ร้อยยี่สิบนะครับ Mark Three นะครับเป็น รุ่นนี้เป็นรุ่น พิมพ์นิยมนะครับ อันนี้พอดีเป็น รถรถใหม่นะครับของของของคนรู้จักนะครับอันนี้ก็เลย มาถ่ายนะครับพอดีพอดีแกเพิ่งได้รถมาใหม่มาใหม่เลยนะครับ ก็เลยมาทดลองงานว่า รถมือสองเนี่ยมันจะ ทำงานได้ทั้งวันหรือเปล่านะครับหรือว่ามันจะมีอาการแบบ น้ำดัน หม้อน้ำซึมหม้อน้ำรั่วความร้อนขึ้นอะไรหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องมาทดลองกันวันนี้เลย Kobelco ร้อยยี่สิบนะครับ ตัวนี้เหมือนแท็กมันจะกว้างพิเศษนะครับ กว้างมากเลย น่าจะพอๆกับ สองร้อยอะ แท็กโคตรใหญ่เลย นี่ รถใหม่นะครับใหม่สีใหม่สีนะครับ ทำสีใหม่แต่ว่าตัวหนังสือก็ยังไม่ครบนะครับ ร้อยยี่สิบนะครับ Kobelco ไม่รู้ว่าดิน แบบนี้มันจะวิ่งได้หรือเปล่านะครับ ดินมัน เหมือนฝนตกเมื่อวานนี้นะมัน สภาพดินค่อนข้างจะนิ่มมาก มาครับประเดิมครับคันแรกนะครับ ฮิโน่ครับ ร้อยเจ็ดห้าครับ สีฟ้าสดใสนะครับผม อ้าว ยังไม่เริ่มเลย ไปแล้วครับประเดิมคันแรกนะครับ คันแรกของงานนะครับ โอ้ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะขึ้นได้ไหมนะครับ <laughs> เอามาจากบ้านท่านบ่ เอาไปวาง <laughs> ครับประเดิมเลยนะครับคันแรกนะครับ แต่เรามาลุ้นกันว่าครับร้อยเจ็ดห้านะครับอันนี้เป็นรถจาก อู่ไหนอะอู่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูก่อน อันนี้เป็น นี่ อู่แสนสุข อู่แสนสุข ขาเพนนะครับ เรามาชมกัน เรียบร้อยครับ ล้อมจะจบ โอ้โห โอ้เสียงแสบดาก โอ้แรงแรงแรงได้ครับ สบายเลยคันนี้ อันนี้มาอีกคันครับฮีโน่แดงครับ ลิเวอร์พูลนะครับ คันนี้ คันนี้ไม่รู้ว่าขี่แรงนะครับ ฟรีแล้วครับฟรีแล้ว ไปยาวไป อันนี้อู ปิยพรนะปิยพรการช่าง เดี๋ยวเรามาชมกันว่าคันนี้จะไหวไหม หินหินเยอะมากครับ โอเค ยังไม่เต็ม อ่าจัดไปครับ โอ้โห ชิวๆเลย เหมือนมีสโลว์นะครับ โอ้ขึ้นแบบ ชิวๆครับง่ายๆ คันนี้ผ่านครับ นี่ครับตอนนี้เจอบ่อโหดแล้วนะครับ ลงมาข้างล่างแล้วไม่รู้จะขึ้นได้หรือเปล่านะครับ มันลุ้นกันนะครับ ร้อยเจ็ดห้านะครับ มันเหมือน ได้ มันมืดนะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ นี่ครับคันต่อไปครับสายเขียวนะครับ อันนี้แรงม้าไม่เยอะครับแต่มีสโลว์นะครับผม อันนี้น่าจะร้อย สามสิบ <laughs> อันนี้มีสโลว์วะเนาะ <laughs> นั่นแหละ มันมืดนะ โอเคมาลุ้นกันนะครับอ่าค่อยๆไปนะครับ ชิวๆเลย <laughs> คือง่ายกว่าหมูแท้คันนี้นะ
โอ้ยบ่บ่หักเลยเว้ย ล้อล้อสองเนาะ
โอ้ ง่ายโห ผู้อื่นบืนเอาอยู่นะ ครับมาแล้ว สายควัน โอ้ได้แล้ว รอด โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวขอตัวไปขับรถต่อก่อนนะครับ อย่าลืมกด ไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ